Radio.net.
ชั่วโมงที่ 2 ของเวทีคนตรังค่ะ คุณผู้ฟังค่ะก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ เรื่องของฝนฟ้าอากาศที่วันนี้นะคะ จังหวัดตรังของเราก็เจอปัญหาของน้ำท่วมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากพอน้ำมาแล้วก็ระบายไม่ทันนะคะ ก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไปละเมื่อวานนี้ในพื้นที่อำเภอปะเหลียนนะคะท่านนายอำเภอเอกชัยสุนทรนะคะ ท่านก็ได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นกับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหานะคะ ในส่วนของสิเกาเองก็เจอปัญหานะคะในบางพื้นที่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเรายังคงต้องติดตามเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันอย่างต่อเนื่อง
ของสายคล้องทีละ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายไพบูลย์โอมากนะคะ ก็ได้เตือน
ครับผม จากรายการเวทีคนตรังนะครับพร้อมโฟนอินไหมครับ
เรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรงนะคะ ต่อเนื่องไปแล้วก็มีเรื่องของสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังค่ะที่จะได้ให้รายละเอียดกับคุณผู้ฟังนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมตัดสัญญาณให้นะครับรอแป๊บนึงครับ
ในเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้ผอ.ธีระเส้งง่ายอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะผอ.คะตอนนี้มีประกาศเตือนมาในส่วนของจังหวัดตรังนะคะ ให้เราเตรียมพร้อมรับมือทั้งเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำล้นตลิ่งแล้วก็คลื่นลมแรงด้วย
ครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะยืดเยื้อออกไปหรือไม่อย่างไรทางอุตุนิยมวิทยาว่ายังไงคะเรื่องนี้
ครับ สวัสดีครับผม ลักษณะอากาศช่วงที่ผ่านมาทางกรมอุตุได้ประกาศนะครับว่าจะมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงตั้งแต่วันที่8ถึง10นะครับเพราะนั้นถ้าเราสังเกตดูช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
จะมีฝนตกหนัก พอสมควรโดยเฉพาะบางพื้นที่เป็นร้อยก็มีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ตกที่ผ่านมาผมใช้คำว่า ตกทั่วเกือบทั้งจังหวัด
อา
นะครับอาจจะมีบางพื้นที่น้อยหน่อยแต่ว่าโดยทั่วไปปกคลุมทั้งจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันทำให้มีผลทำให้บางพื้นที่มีน้ำท่วมขัง ในที่ลุ่ม บางพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากอาจจะเป็นฝนตกหนักหรือว่าเป็นต้นน้ำหรืออะไรอย่างนี้ฮะมันทำให้ได้ประชาชนได้รับผลกระทบพอสมควร
อืม
แต่ที่ตกส่วนมากที่ตกหนักนะฮะจะเป็นพื้นที่บริเวณแนวชายฝั่งทะเลเพราะนั้น ถ้าฝนตกหนักสันนิษฐานว่า ก็คงใช้เวลาไม่นานอาจจะเป็นน้ำท่วมขังรอการระบายมากกว่า
อืมค่ะ
เพราะนั้นถ้าพื้นที่เหล่านี้มีฝนตกหนักเพราะนั้นอยู่เนื่องจากเขาอยู่ใกล้ทะเลเพราะนั้น จะระบายน้ำลงทะเลได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับส่วนพื้นที่ชั้นในของเราส่วนมากตรงนี้ฝนจะน้อยอยู่เพราะนั้นน้ำเสริมน้ำสะสมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะนั้นฝนที่ตกช่วงนี้8ถึง10 8ถึง9 8นี้มาล่วงหน้าจองล่วงหน้าวันที่ 9เต็มๆนะครับ
ค่ะ อา
แล้ววันที่10เขาจะกำลังจะเคลื่อนตัวผ่านบ้านเราไปแล้วเพราะนั้นฝนเริ่มจะน้อยลงอย่างเช่นวันนี้ อากาศเริ่มจะเปิดมากขึ้น
ค่ะ
ฝนน้อยลงเพราะนั้นเปิดโอกาสให้การระบายน้ำของจังหวัดตรังลงทะเลเร็วขึ้นเพราะนั้นสันนิษฐานว่าโอเคพื้นที่ลุ่มท่วมนะฮะแต่ว่าก็คงระบายได้เร็วขึ้น นะครับ
อืมค่ะไม่ได้ขยายเพิ่มนะเพราะว่าอุตุนี้จะขยักไว้เป็นระลอกระลอกอะไรเงี้ยไม่มีขยายเพิ่มนะคะผอ
ผมเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงคือช่วงนี้ก็จะมีพายุสองลูกนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
โกเซนกับจันตู
ค่ะ
ลูกแรกเนี่ย กรมอุตุได้แจ้งเตือนว่าไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่เนื่องจากเขาอยู่ใกล้เวียดนามอย่างภาคเหนือตอนอย่างภาคเหนือนะฮะเขาอยู่ใกล้เวียดนามกำลังจะเคลื่อนเข้าเวียดนามตอนบนติดกับประเทศจีน เพราะนั้นอีกตัวนึงคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อให้เกิดฝนเนี่ย ยังคาดปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอยู่เพราะนั้นหมายความบริเวณนี้จะมีฝนตกหนัก
อืมค่ะ
นะครับหนักหนักแน่นอนแต่บ้านเราเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยเขาไปเลี้ยงไอ้กลุ่มนี้หมดเพราะนั้นหลังจากนี้ไป11ถึง14ฝนน้อยลงแต่ถามว่าตกไหมตกครับผม
อ๋อ ค่ะนะคะ
ฝนยังตก
อืม
เหมือนเดิมแต่ปริมาณฝนที่ตกลงน้อยกว่า8ถึง10น้อยกว่าที่ผ่านมาลักษณะ8ถึง10เป็นช่วงที่เขามรสุมเกิดขึ้นพอดีมาบ้านเราพอดีแต่หลังจากนี้ไปก็น้อยลงนะฮะมีผลกระทบต่อบ้านเราน้อยลง
อืม ค่ะ
เปิดจังหวะให้ท้องฟ้าเปิดได้แต่ว่าถามว่าตกไหมยังมีตกอยู่แต่ฝนจะน้อยลงนะครับพื้นที่ลดลงด้วยนะครับ
ก็คืออัปเดตสถานการณ์พายุวันนี้เลยเรามีมา2 ลูกลูกแรกเป็นพายุโซนร้อนใช่ไหมคะโกนเซินเนี่ย
ครับ ครับ
โกนเซินเป็นชื่อโบราณของสถานที่แห่งหนึ่งในเวียดนามทีนี้
ครับครับ
ท่านผอโกนเซินโซนร้อนโกนเซินจุดศูนย์กลางมันอยู่ตอนกลางของฟิลิปปินส์มันเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเราจะเห็นว่าจังหวัดทางภาคเหนือภาคอีสานน่ะเขาจะเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเหมือนกัน
เฉียงเหนือ
เพราะมันอยู่ใกล้เวียดนามหรือเปล่ามันอยู่ในโซนนั้นหรือเปล่า
ก็อยู่ใกล้ๆโซนนั้นใกล้ๆนะครับยิ่งเขาอยู่ใกล้มากเท่าไหร่ย่อมได้รับผลกระทบมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราสังเกตว่าบ้านเราอยู่ห่างกันเยอะเพราะนั้นผลกระทบตรงนี้จะแทบจะไม่ค่อย
เหมือนเราโดนหางมัน
มีเพียงแต่ว่าทำให้ลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงเท่านั้นเอง
อื
นะครับ
เราอาจจะโดนตอ่าท่อนหางมันปลายๆมันอะไร
ห่างๆใช่ใช่ครับผม
หน่อยๆอ๋อค่ะ
อ่าฮะใช่ฮะอ่าฮะ
ทีนี้ มันจะกำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ใช่ไหมคะผอ
ครับผม
เส้นทางพายุมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ส่วนมากพายุเหล่านี้ถ้าเกิดบริเวณนี้เขาจะเคลื่อนตัวไปทางจีนตอนใต้เพราะนั้นลูกที่สอง จะเข้าเคลื่อนตัวเข้า จีนตอนใต้เลยนะฮะลูกนี้แทบจะไม่มีผลต่อเราเลยนะครับแต่ว่าลูกแรกโกเซนนี่อาจจะมีผลต่อภาคเหนือเราหน่อยหนึ่งนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะคะก็อาจจะได้รับผลกระทบหน่อยแต่ภาคใต้ของเราถือว่าเป็นหางแถวไป
นะ ครับผม ครับครับผม
นะคะ ก็มันแสดงว่ามันจะดีขึ้นสิคะท่านผอ
เพราะ
เนาะ
ลักษณะต่อไปข้างหน้าลักษณะอากาศดีขึ้นจะลักษณะสัก 2-3 วันฝนอาจจะน้อยลงและ 2-3 วันอาจจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่หนักเหมือนวันที่8ที่ 9นะครับ
อ๋อค่ะทีนี้มาพายุลูกที่สองบ้างจันทูนี่มันไม่ใช่โซนร้อนมันเป็นไต้ฝุ่นเหรอคะ
นะฮะ ใต้ฝุ่นแล้วครับแล้วก็มีแนวโน้มเขาจะเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่มากกว่าโกเซนหมายถึงว่าเขาจะเคลื่อนตัวเข้า
อืม
จีนตอนใต้ไปเลยหมายความว่าเขากำลังเคลื่อนตัวห่างจากบ้านเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะนั้นผลกระทบตัวนี้ย่อมจะน้อยลงไปเรื่อยๆเช่นกันครับผม
อ๋อถ้างั้นเราก็สบายใจได้ในส่วนของลูกที่สองคือพายุไต้ฝุ่นจันทูเคลื่อนเขาบอกว่ามันจะเข้าไปจีนตอนใต้ก็แถวแถวเกาะไต้หวันอะไรพวกนั้น
ครับผม พวกนั้นนะฮะแต่ว่าผลข้างเคียงก็ยังเหมือนเดิมนะมันจะมีลมมรสุมกำลังแรงขึ้นมีผลทำให้บ้านเราจึงมีฝนตกอย่างที่ผมว่านะฮะ
ในช่วงต่อไป อ๋อโอเคถ้างั้นสรุปก็คือไอ้พายุเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปด้วยความรวดเร็วมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรามากมายนักแต่มันก็จะส่งผลให้คลื่นลมแรงมรสุมอะไรพวกนี้นะคะก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแต่อาจจะไม่หนัก
นะครับ ครับผม อ่าฮะ ครับผม ครับมันเป็นสาเหตุ
ดิฉันเข้าใจถูกไหม
ครับถูกต้องนะเป็นสาเหตุว่าทำไม พายุที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันส่งผลให้บ้านเรามีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเหมือนสิงหากันยาที่ผ่านมาเพราะนั้นลักษณะอากาศของบ้านเราช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนตกชุกตามภาวะปกติครับผม
อืมค่ะค่ะ
นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็หมายความว่าพายุที่จะเกิดขึ้นแต่บริเวณนี้ปีนต่อไปเนี่ยเขาจะลดระดับลงต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนถึงประมาณพฤศจิกาลมจะเปลี่ยนทิศทีนี้ย่อมมีผลกับกระทบกับเราโดยตรง
ค่ะ อืม
แต่ช่วงนี้หมายความว่าไอ้เราจับจุดเดี๋ยวกรมอุตุก็ประกาศอยู่แล้วฮะลักษณะการเคลื่อนตัวของเขาก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆอาจจะติดเวียดนามตอนบนเวียดนามตอนกลางเวียดนามตอนล่าง
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งต่ำมาเท่าไหร่ยิ่งระยะนานปลายปีเท่าไหร่ย่อมมีผลกระทบกับเรามากยิ่งขึ้นเพราะนั้นช่วงนี้ยังผลกระทบน้อยอยู่แต่ว่าพื้นที่ที่กระทบจริงๆตอนนี้คือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางครับผม
อืมค่ะนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับประเทศไทยแต่เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนิดหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่มันจะกระทบกับเราจริงๆที่ท่านผอบอกก็คือประมาณพฤศจิกายนซึ่งเป็นประจำทุกปีประมาณพฤศจิกาธันวาเราจะเจอน้ำท่วมใช่ไหมผอจังหวัดตรัง
ครับ ครับผม ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผมแต่ว่า
<chuckles> ผอ คาดการณ์อากาศในช่วงเดือนถัดไปได้ยังได้ไหมคะว่ามันจะเป็นยังไงเราจะได้เตรียมตัวรับกันถูกอะค่ะ
ครับหมายความว่าเรานับตั้งแต่จากวันนี้เป็นต้นไปดีกว่านะฮะเพราะว่า
อาค่ะ
มันมีผลกระทบกับเราแน่นอนเพราะนั้นช่วงกันยานี่คงจะมีฝนตกเป็นระยะเป็นระยะอย่างนี้ฮะเพราะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็คือกรมอุตุประกาศอยู่แล้วว่าจะมีพายุเป็นระยะระยะและค่อนข้างที่จะแม่นยำเพราะนั้นติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยนะครับ และสำคัญหลังจากกันยาเป็นต้นจะเริ่มเข้า
อืม
เริ่มเข้าตุลาคมส่งสัญญาณว่าพื้นที่ที่ตัวทางสำคัญที่ไม่เกิดฝนนะอย่างที่ผมว่าเขาลดต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเข้าใกล้บ้านเราเท่าไหร่ย่อมมีฝน ตกเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นหมายความว่า ตุลาพฤศจิกาเราต้อง ลักษณะเราต้องเฝ้าระวังเข้าสังเกตอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้ฮะนะครับผม
อืมค่ะนะคะแล้วทางสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังได้ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดตรังยังไงคะผอ.มีอัปเดตข้อมูลการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างไหมคะเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะคะ
ครับ เหตุการณ์สำคัญก็เกี่ยวกับการสภาวะอากาศนี่ก็คืออุตุแล้วครับเป็นหน่วยหน้าเพราะฉะนั้นอุตุนิยมวิทยาตรังพยายามสื่อสารหรือเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับข่าวสารตรงนี้มากที่สุดอย่างน้อยๆก็ช่วยลดผลกระทบกับประชาชนได้เพราะนั้นสื่อสารของอุตุนิยมวิทยาอย่างแรกก็คือทางอีเมลในส่วนงานที่เกี่ยวข้องราชการที่เกี่ยวข้องทางหนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Facebook นะครับ Facebook อย่างที่สามก็ทางกลุ่มไลน์
อืมค่ะ
ของอุตุนิยมวิทยาตรังซึ่งวันหนึ่งผมต้อง เผยแพร่ข่าวครั้งละประมาณ 1,500 คน
อืมค่ะ
เฉพาะกลุ่มไลน์ทั้งส่วนราชการบุคคลทั่วไปและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอุตุนิยมวิทยาตรัง พยายามส่งให้เขาประมาณครั้งละ 1,500 คนวันละ4 รอบ
อืม
หรืออีกครั้งถ้าสมมติว่ามีลักษณะอากาศพิเศษที่สำคัญที่มีผลกระทบต่อบ้านเราเพิ่มเติมอีกต่างหากนะฮะ
อืมค่ะ
เพื่อจะรู้ว่าให้ประชาชนในจังหวัดตรังได้รับข่าวสารข้อมูลที่ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุดเพื่อจะได้ช่วยลดผลกระทบตรงนี้ฮะ อีกอย่างหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องสามารถนำตรงข้อมูลตรงนี้ไปช่วยเหลืออัปเดตช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีครับผม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังโครงการชลประทานตรังโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังทุกคนก็จำเป็นจะต้องมีข้อมูลของ
ครับผม ครับผม ตรงนี้ครับ
อุตุนิยมวิทยาไปวางแผนบริหารจัดการนะคะที่จะช่วยเหลือประชาชนหรือว่าป้องกันปัญหาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะนะคะ
ครับผม ครับ คือหน่วยงานราชการทั้งหมดนะฮะก็จังหวะนี้ก็ต้องบูรณาการทั้งหมดต้องช่วยกันเพื่อช่วยเหลือทางจังหวัดให้ทำงานได้ผลมากที่สุดครับผม
ค่ะนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะท่านผอ.ธีระเซงง่ายผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังนะคะสำหรับข้อมูลสภาพอากาศนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผอ.ประสานมาได้ตลอดนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะก็คงจะสบายใจได้แล้วนะคะไทม์ไลน์ของเส้นทางพายุ2ลูกก็คือพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะภาษาเวียดนามแล้วก็พายุไต้ฝุ่นจันชูค่ะเบื้องต้นนี่มันไม่กระทบกับประเทศไทยแต่เราก็ต้องจับตาต่ออย่างใกล้ชิดส่วนฝนที่ตกหนักในบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นผลมาจากร่องมรสุมกำลังแรงนะคะซึ่งช่วงนี้มันก็มีฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่8 9แล้วก็10ของเรานี่เห็นชัดเจนก็คือเมื่อวานนี้ตกหนักมากตกกันตั้งแต่ เช้ามืดนะคะของวันที่ 9 เลยนะคะเรียกว่าตกทั่วทั้งจังหวัดเลยจังหวัดตรังของเรามีหลายพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็เจอปัญหาน้ำท่วมขังอยู่นะคะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็วันนี้สภาพอากาศดีแล้วแดดดีมากเลยนะคะก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยทำให้น้ำมันระบายได้เร็วขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นจังหวัดเป็นอำเภอที่มี เป็นพื้นที่ริมฝั่งทะเลด้วยนะคะซึ่งพายุ2ลูกค่ะลูกแรกนี่โกนเซินนะคะตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็ลงสู่ทะเลจีนใต้นะคะและจะมีการเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียในช่วงวันที่ 12-13 กันยายนส่วนอีกลูกหนึ่งเป็นพายุ ไต้ฝุ่นจันทูนะคะซึ่งทวีกำลังแรงจากโซนร้อนเนี่ยทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นจันทูก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไต้หวันวันที่ 11 12 แล้วก็ 13 กันยายนแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบกับประเทศไทยนะคะคุณผู้ฟังมันทำให้มรสุมกำลังแรงได้พาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกนะคะชลบุรีพัทยานี่น้ำท่วมแล้วนะคะแต่ก็ไม่มากมายอะไรก็มีในส่วนของจังหวัดตรังของเราใน3อำเภอเบื้องต้นที่ทราบว่ามีเรื่องของน้ำท่วมขังนะคะก็ขอส่งกำลังใจกับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมนะคะที่มันอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ได้นะคะคลื่นลมในทะเลอันดามันชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันช่วงนี้ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่14กันยายนก็คือประกาศล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยความห่วงใยเลยแล้วก็หน่วยงานใกล้ชิดของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลนะคะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของท่านนั่นแหละค่ะคือหน่วยงานแรกที่ท่านจะต้องนึกถึงเลยเขาอยู่ใกล้ชิดกับท่านแล้วก็ดูแลให้การช่วยเหลือนะคะหรืออาจจะเป็นสายด่วนนิรภัย1784ก็ได้ค่ะนะคะจะได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนต่อไปนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลนะคะเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจากสภาพดินฟ้าอากาศให้กับพี่น้องประชาชนในขณะที่โครงการชลประทานตรังท่านผอ.ผู้ธนิตอยู่ทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังนะคะท่านก็ติดตามสภาพน้ำนะคะทั้งในและก็นอกเขตชลประทานอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะก็มีการรายงานสถานการณ์น้ำให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบเป็นประจำทุกวันเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีรายงานเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอำเภอสิเกามาด้วยนะคะก็เป็นข้อมูลที่ทางจังหวัดจะได้นำมาใช้ในการวางแผนดำเนินงานแล้วก็ในการที่จะป้องกันในการที่จะแก้ไขแล้วก็ในการที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนซึ่งทุกคนก็อุ่นใจได้สำหรับเรื่องนี้คุณผู้ฟังคะวันนี้วันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกเขาชูแคมเปญ See you tomorrow แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้แพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมสุขภาพจิต